สวัสดีครับ วันนี้ GuFish นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเอา อาอาหารที่เป็น หนอนแดงนะครับ มาให้ปลาเรากินนะครับผม วันนี้ปลาเรา เลี้ยงไว้สองตู้นะครับ มันก็ได้จากเราไปตู้หนึ่งแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ อันนี้เป็นหนอนแดงที่ผมแช่เย็นไว้นะครับ มันก็จะแข็ง น่าจะแข็งนะ ไม่ได้ไม่ได้แช่ช่องฟิตเดี๋ยวมาเปิดดูก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันจะแข็งตัว แข็งอยู่หรือเปล่านะครับ ต้องเปิดดูก่อน ลืมแช่ช่องฟิต เปียกหมดเลย <coughs> โอ้ ไม่แข็งเลยครับผม นี่ฮะ ไม่แข็งครับ ไม่แข็ง แต่ว่ามันก็จะ สามารถแกะ แกะไป ใส่ให้ตัวนี้ได้นะครับ ผมซื้อมา สามแพ็คนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไปให้ปลาแพ็คหนึ่งนะครับ ส่วนแพ็ค ที่เหลือก็เดี๋ยว เดี๋ยวแช่ไว้คืน แช่ไว้มันแข็งนะครับ ขออนุญาตเอาไปใส่ตู้เย็นก่อนนะ ที่บอกว่า ปลาผมมันตายยก ตู้นะครับ เพราะว่า มันหิวนะ มันหิวเสร็จก็ กระโดดไปโดน ตู้กรองน้ำที่อยู่ด้านบนนะครับ โดดไปโดนตู้กรองน้ำที่อยู่ด้านบนเสร็จมันก็ หล่นลงมาใส่ในน้ำนะครับ แล้วน้ำมันก็ขุ่นนะครับ ปลาก็จะตายหมด อ่ะโอเคตอนนี้ได้ หนอนแดงนะครับ บอสวอร์มนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไปใส่กัน ไปให้ปลาเรากินนะ โอเค และที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ปลาที่เราเลี้ยงไว้นะ ตู้นี้ตายหมดแล้ว เหลืออยู่ตู้นี้ ตู้นี้มีอยู่เก้าตัวนะครับ ปลาออสการ์นะครับ ออสการ์ เสือ ออสการ์เสือนะครับ ตัวที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นลายสีออก ขาวขาวๆนะ แล้วก็ตัวอื่นก็แอบอยู่หลัง ขอนไม้นะครับ และตู้ข้างๆนี่ก็คือปลาทองนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอา หนอนแดงนะครับ ลงไปในตู้นะ หนอนแดงลงไปในตู้นะครับ มาดูว่า ปลาเราจะกิน หนอนแดงได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ให้อาหารเม็ดนะ คือจะให้อาหารเม็ดเป็นหลักนะครับ หนอนแดงก็ให้เป็นบ้างครั้งคราวนะครับ โอเค โอเคครับ <coughs> และนี่เป็นตู้ปลานะครับ ก็ เรามี หนอนแดงนะครับแพ็คหนึ่งเดี๋ยวจะลองให้มันก่อนนะครับ อันนี้หนอนแดงที่ ไม่แข็งตัวนะครับ เพราะว่าไม่ได้แช่ไว้ในช่องฟรีซนะครับ โอเคแกะ แกะหนอนแดงนะครับ ค่อนข้างที่จะ มีน้ำนะครับ แล้วก็เลอะนิดนึง อ่ะ อันนี้ได้แล้วครับ ครับ นี่คือหนอนแดงนะฮะ อาจจะไม่ค่อยชัด โอเค เดี๋ยวเราจะให้ ปลาเรากินลงไปในบ่อนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้ ปลาก็เริ่มกินเหยื่อแล้วครับ เดี๋ยวเราจะปิดปั๊มน้ำไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันดูด ไม่ให้มันดูดเศษอาหารนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดไว้ดูดเศษอาหารด้วยดูด หนอนแดงลงไปด้วยนะ โอเคครับ ให้ดูชัดๆ ใกล้ๆนะฮะ อ่า อันนี้กินอยู่นะฮะ แต่ว่ามันก็จะตอดตอดบางตัวก็จะตอดนะฮะ จะเห็นว่ามันไม่ค่อย จะมากินแบบพรุบทีเดียวนะครับ มันนี้มันตอดกินทีละนิดทีละนิดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ให้อาหาร อ่า เป็นหนอนแดงมากนักนะครับ อ่า เริ่มออกมากินอาหารแล้วครับ เริ่มไปชวนเพื่อนๆมันออกมาแล้ว อ่า ออกมาแล้วครับ นี่ครับ ไล่ตอดกินแล้ว อันนี้เป็นปลาออสการ์เสือนะครับ มีอยู่เก้าตัว เหลือเพียงเท่านี้แหละนะครับ ตายไปตัวหนึ่งมัน มันโดดออกจากตู้นะครับ ตัวนี้กำลังออกมากินเหยื่อกันนะครับ ตัวนี้ไปงับเหยื่อด้านบนนะครับ มันมีเหยื่อ ที่เป็นหนอนแดงลอยอยู่ด้านบนก็มีนะครับ ผมใส่ไปแค่ก้อนเดียวนะครับ ส่วนใหญ่มันจะกินอาหารด้านล่างนะ ถ้ามันไม่หิว ไม่หิวมากนะครับ ถ้ามันหิวมากมันก็จะไปรอด้านบนนะครับ อันนี้ขึ้นไปแล้ว ลอยขึ้นไปแล้ว ปั๊บ กินแล้วครับ นี่ กินแล้ว ดูครับจังหวะการกินอาหารนะครับ มันก็ทยอยตอดตอดกินปกติของมันนะครับ อืม โอเคครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูยี่ห้อ หนอนแดงครับ ยี่ห้อหนอนแดง ตัวนี้ หน้าซองนะครับ <coughs> หน้าซองจะออกเป็นโทนสีเหลืองแดงนะครับ นี่ นี่นะ ชัดไหม อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ บรอดวอร์มนะครับ นี่ ยี่ห้อนี้ก็ราคาเท่ากันกับยี่ห้อที่เคยรีวิวไป เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ใน อี พี ที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาเท่ากันนะครับ แพ็คละ สามสิบห้า บาท สามแพ็คร้อยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ยังมีหนอนแดงอยู่ นะ นี่นี่นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยลงไป ในตู้นะ อ่ะ มากินละ ออกมากินละนะครับ เหมือนมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยหิวนะ แต่มันก็กินทยอยกินเรื่อยๆนะครับ อันนี้ลำบากนิดนึงนะ เพราะว่า มันไม่ใช่เป็นก้อนนะครับ ถ้าเป็นก้อนก็จะสะดวกกว่านะ บีบออกมาปุ๊บเป็นก้อนแล้วก็ โยนลงไปในตู้เลยได้นะครับ อันนี้มันก็จะ มันไม่แข็งนะ อืม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไปแล้ว นะ อันนี้ oscar นะครับ ยัง อ่า พวกเกล็ดพวกอะไรนี่ยังไม่สมบูรณ์นะ เพราะว่าเพิ่งเอามาลงตู้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ มันก็กัดกันบ้างชนกันบ้าง ไปโดนตรงนู้นตรงนี้บ้างนะครับ มันก็เลยเกล็ดมันก็เลยหลุดนะครับ ต้องรอเลี้ยงไว้ให้มันเกล็ดขึ้นสมบูรณ์นะฮะ มันโตได้ใหญ่กว่านี้อีกนะ ตัว oscar นะครับ ผมชอบตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น ตัวสีดำโทน สีดำเลยนะฮะ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่เป็นสีขาวตัวนั้นตายไปแล้วนะครับ เสียดายนะฮะ แล้วก็ พวกตัวนี้จะออกโทนออกเป็นสีสีส้มๆนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ปลาออสการ์ที่เลี้ยงไว้ในตู้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับ จะไปเอามาใส่ตู้นี้เพิ่มเพราะว่าตู้นี้เนี่ยปกติเคยเลี้ยงปลา ปลาหมอนกแก้วนะครับ ตอนนี้ ก็ตายหมดแล้วนะครับ เสียใจมากเลยนะ ส่วนฝั่งนี้นะเป็น ปลา ปลาทองนะครับ เลี้ยงอยู่สี่ตัวนะครับ มีตัว ข้างๆนี่เป็นแพนด้านะครับ นี่ตัวหนึ่ง นอกนั้นก็เป็นปลาทอง มีหัววุ้นตัวหนึ่งนะ นี่ หัววุ้นทั้งสามเลยเนี่ย โอเค นะ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผม เดี๋ยววันหลังจะมา ถ่ายให้ดูกันอีกนะครับ ปลาออสการ์